เฮ้ย เหลี่ยมนี้เจ๋งไว้ฮะอย่างนี้ต่อ11เลยเอามา
ลองไปเลย
ตกลง เฮ้ย11ได้เท่าไหร่วะ
โถ่ร้อยละ1,000 200ก็2,000
สู้เขา ตกลงงั้นกูรอง300
ได้เสียเอาเลย ไอ้เจ๋งแทงดิ
อย่าให้ลงนะเว้ย
จะขอ
รอง300ต้องได้3,000เงี้ย เอาเลย เอาพี่ อย่าดึงนะพี่นะ
สบาย
เอาเลยนะใช้เลย เฮ้ยถอย ดีกูกำกับเลย นึกว่าหยุดเต้นแล้ว ประณีตแบบประณีต ชัวร์ไหม
เฮ้ยพี่จัดการไปแล้วนะคนละครึ่ง
ยอดมากยอดมาก
ยอด ยอดเลยพี่ยอด
ไง จะปวดไหม ยอด
ครึ่งนะ
ตอนนี้ใช้น้ำเงินน้ำเงิน เอาอะไรพี่ เอาเลย
เยี่ยม เยี่ยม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 
ไงคิดหน่อย เชิญหัวคิว มันไปหมด
สบาย
สบายบือ นี่ชมพู เดี๋ยวเช็ดหัวคิวหน่อยเดี๋ยว เครื่อง
ยอด
ดำดำดำเดี๋ยวลิขอโคตรเข้าไปหน่อยโคตร
ไปล้างมือ
เฮ้ยเอาคิวไปเก็บไว้ในกระบอก
แล้วเงินอ่ะ
เฮ้ยกูเก็บเงินก่อนนี่ ว่าไงพี่ มานี่มานี่ มานี่
เฮ้ยกูอยู่ไม่ได้ละกระเป๋าฉีกแล้ว
ไปกูจะเล่นต่อ
Thank you thank you.
ไงพวกวันนี้เรามาอื้อเลยเหรอ
เรื่องธรรมดาเล่นกันมันไม่ได้ก็เสีย <laughs> แต่วันนี้โชคดีหน่อยได้มากเสียน้อย
งั้นก็ดีแล้ว เมื่อโชคดีก็ขอใช้บ้างซิ
เอาซี่ไม่เป็นไร เอาไปคนละ500
ใช้มันน้อยไปได้มาตั้งหลายหมื่น พวกเราอยากได้ทั้งหมดนี่จะขัดข้องไหม ฮะ
มาไปหน่อยพวก ไอ้แบบนี้มันขู่กันโชคกันนี่หวะ ไม่เอาก็ไม่ให้เว้ย
เดี๋ยว
อะไรเนาะ